How much?
2500. 2500.
อืม
Yes, 2500.
2,000 25 บาทเอง
No, 500.
อืม25 บาทเองนะ ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ย40-50แน่นอน เพราะว่าชิ้นใหญ่อยู่
ส่งภาพใช่ไหม
ครับครับครับ
<laughs>
โอเค เดี๋ยวกินน้ำนี้ก่อน
Oh, this is 500. This is 2500. Sorry.
โอเค เนื้อไม่
<laughs> Thank you.
โอเค Thank you.
Thank you, thank you. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ อันนี้กี้ลองกินนี่นะ อันนี้เป็น pork อันนี้เป็น chicken อันนี้ไก่ อันนี้หมู โอเค
This is pork.
Pork นี่
This is a pork.
This is crispy pork.
This is a
Crispy pork
That.
น่า duck blood.
Yes,
Duck blood. โอเค thank you.
Thank you.